บ่ได้บืนไปนั่น
คนก็สิแซ่บอยู่เด้เนาะ
เออข่อยสิป่นปลาก็ลวกผักแม่ป่นนี่น่ะ
ทีมงานพี่น้อง
หมูปลาก็มีอยู่แต่ว่าแก้วบ่เป็นตาแก้ว
มาเที่ยวตลาดไทยลาวมาซื้อลูกต่อจ้า
หลัง จ้ะ หลังจากเฮาไปย่างตลาดมากะ
ถุงละพันเด้อจ้า
ซื้อมาก้อนน้ำนะ
ถุงละโล
อันนี้เป็นลูกตอ
อันนี้
ลูกตอพี่น้อง
ข่อยซื้อมาเกาลัด
โลละพัน
โลละพัน
เขารับจะซื้อก้อนน้ำหกอันนั้นสองโล
ลูกตอ
ซื้อเกาลัดสองโล
ถุงละโล
นี่ก็น้ำโบราณบ่
ก็แม่
บักเกาลัด อันอีหยังนี่
ก้อนน้ำสองโล
บักก้อก้อน้ำบ่
บักบักจักมันเขาว่าบักกอว่าสั่น
เพิ่นบ่ซื้อตลาดจะหน่อยซื้อแต่ก้อนน้ำ
โอ้เกาลัดน้อย
จ้าอันนี้บักโวคาโด
เกาลัดน้อย อะโวคาโดจักบาทเนาะ
อะโลละห้าสิบบาท
อืมไปสามหน่วยเนาะถือเนาะอะโวคาโดแล้วก็
อันนี้ก้อนน้
ก้อน้ำ
มันมัน
ผู้นี้ก็เป็นผู้ซิม
ซีมกัด
ำอืม
ดันป๋องเลย
ผู้นี้ผู้นี้เป็นผู้ซิซิมรายการเลยเลยซื้อ
คือเขียวดีอะ โอ้ยเขียว
เขาคัดดิบๆให้เบิ่งเขาอยู่เด้
สองโลเพิ่นซื้อสองโล
ว่า
อืมมาเกาลัดคือกัน
เอาผู้ใดซื้อโอ้
มันสดอยู่
กำลังสิว่าผู้ใดซื้อมันเกี่ยวไว้ได้แท้มันคาตัวนั้นคาชมพู่ ผู้ใดซื้อมันเกี่ยวกำลังสิว่า
หาชมพู่มีอยู่อยู่บ้านพ่อใหญ่โพนหลายอยู่
บ่
นี่ค่ะชมพู่เด้
จ้ะ
อืมเราแต่เคยเห็น
อ
บอกพ่อใหญ่ใต้เอามาให้ปลูกอยู่
โอ้ยล่ะ งามคักพี่น้อง
มันสิขึ้นเงาแดงจึ่งครึ่งเลยเพิ่นปลูกเพิ่นเอาแกบไปถมหลายๆแหม
คาสีชมพู อืม หน่อมันใหญ่บ่ตุนหน่อมัน
แบบนี้เลย
แต่มันงามนอใหญ่
โลละยี่
หอมบ่ยวน
มัน มันหอมแปลกไปจากข่าธรรมดา
อืม
ใช่ค่ะบ่บ่หอมคือข่าเราบ่
บ่
มันมันบ่มีหากพอได้ปลูกเลยเนาะ
เพราะว่าแบบปลูกก็มี แบบปลูกก็มี
หอมอยู่
เอามาคิดคือกัน
หอมคล้ายๆหอมข่าแหละแต่มันอยากอ่อนกว่าเนาะ
ก็
จ้ะ
หอมบ่เนาะ
ของแท้
อืมของแท้
หยังล่ะ
บักเดือยเพิ่น
บักเดือย
เลื่อย
อืม
เอ้าบักพริกผู้ใดคือหน่วยขาวดีนั่น
บ่มีรถใส่
บ่มีรถสิใส่เลยของ
เต็มแน่นเอียดพี่น้อง
แปดสิบ
ของล้นรถ
กระปู
เอาเจ้าซื้อพริกสองเที่ยบ่
บ่บ่น้อย เจ้าซื้อบักพริกสองเที่ยวบ่
อันสี่สิบอันนั้นแปดสิบ
ยังว่าโลละแปดสิบก็โลละสี่สิบก็ยังว่า
โอ้ผู้นี้มักบักพริก
หนูก็ได้ซื้อหนูธรรมดาหนูบ่มักบักพริกเด้อเก็บกินแต่อยู่หน้าสองต้นก็บ่เบิด
อืม
พุ่นมาละเท่านั้นพายเซ่บ่ได้
มาแล้วบ่
บ่ได้
ผู้นั้น
เอาคือบ่ได้เห็นบัดโอ้
กล่อง
เอาก็นี่
โอ
ได้แล้วบ่เอ้ อ
อืม
พุ่นอยู่สุดประเทศไทยพุ่น
พ่อใหญ่ว่านละว่าเจ้าไปซื้อกล่องโฟมมาใส่ลูกต่อ
คือเอาคือ
บ่มีแถวนี้
เอาคือเอาคือเจ้าของจะตะเปาะอยู่เหรอ
นั่นว่าแล้ว เออ น่ะ
อางามตัวล่ะ
คือไผคือมันตัวนั้น
อืม
ใส่ก็ได้ของเฮาได้ยวน
เอาก็หาเอาคือเหล้า
นี่ก็นะ
ไปเขาไปซื้อในเมี่ยงเอากองโฟม
สองร้อยห้าสิบติ
แมน แมน พูนอยู่สุดๆประเทศไทยพุ่น
เอออยากได้น้ำหาจนพ่อเนาะ
ไป
เราก็นํไปเรื่อยๆ
ไปเฮา
ว่านาแกบ่ไหวเพิ่นจะมาสุดเลย
จนจนว่าขาข่อยสิเป็นแนวอื่น
ไปไปมันไปซื้อกล้องโฟมอยู่แถวนี้บ่มี
ประมาณสี่โล
ไป
ซื้อกล่องโฟมก็ซื้อน้ำแข็งได้เฮาเด้อ
เฮา เออเฮาไปกินข้าวในนี่หรือเฮาสิไปกินนั่ง ต่อไป
กินไสก็ได้
กินสายตาอาหารท้องถิ่น
แต่ว่าเราต้องไปหาซื้อโฟมซะก่อน
ไปได้เบิด
จ้า
จังไปกินข้าว
รักษาของสักก่อนจะกิน
แถวนี้มี
โอ้
ฮะ
เขา
ยพี่น้อง
รักษาของก่อนบ่
เออแม่น
เต็ม
ของสิเน่าก่อน
เอาของไว้ซะก่อนหา
เอ๊ะซื้อแพงๆไป
แม่น้อย
ซื้อกล่องโฟมใส่
อันจังซี่เอานั่งนำหมู่เจ้าได้บ่นี่
ได้
ได้
ได้เนาะนี่เนาะมันบ่บ่เมียกเนาะ
ได้ได้
นี่
เอา
อันใดเอา
นาง
เอายกขึ้นเมียก
ไปนั่งกับเจ้าของได้ก็เอา
อันนี้ข้อยก็สิไปนั่ง
เอามาสิเอา
ไปนั่ง
น้ำเจ้าของนี่
มานั่ง
กระปูมื้อนี้ก็ย่านได้ไปถือเอาอยู่ดอกบางส่ง
แมนเอาไปนั่งน้ำหมดหนู
บ่ปูขึ้นนี่
ปูเกาขึ้นโลด
นี่แม่ยายหลี
มันเอามันบ่มีหม่องใส่เด้นี่มันเต็มแล้ว
อันนี้ไอ้ปูไปไว้ข้างแม่ยายน้อมกับแม่ยายน้อยนี่
บ่สองนี่ละ แมน
อืม
เอาหยังห้องบ่เนี่ยล่ะ
อันนี้เขาก็
เต็มแล้ว
เอาไว้ได้เนี่ย
เขาจะเอา
ไปไว้ตีนทางตีนพวกหนูนั่น
เขาจะเอาหยังห้องบ่ กระตัวห้องมันก็ตัวบ่
ย่าไว้ตีนพวกหนูก็ได้ เอาไม่ด้วนอันนี้บ่พี่ข่อยบ่
ได้เทิงตั๊กแตนได้เทิงปูได้
จ้า
เขาเจ้าก็หิวมาพี่
เทิงหนังเข้มพี่น้อง
หิวมาใช่ให้เจ้ามัดเป็นหยังเลย
ได้ทุกแนว
พริกมานี่พริก
หิวมาขึ้นรถไปเจ้าสิหิวกลับขึ้นมาหยัง
เอาใส่เอาใส่น้ำหมองนั่งก็ได้ดอกไงบ้านมันล้น
ซื้อหยังบ่ซื้อพริกซื้อบักพริกมันคนมัก
มักทับทิมหน่วยเดียวนั่นจักบาทดาว
สี่สิบแปด
สี่สิบห้าบาท
อันนี้มาข้อน้ำข่อยบ่
ถือกเด้
สี่สิบแปด
บ่มีที่แปดบ่มันสิ
ถือกเด้ดาว
คือว่าสี่สิบห้าก็ได้สัน
รักษาเด้อ
บ่ได้สี่สิบแปดบาท
อืม
มันโลละหกสิบบ่
อืมก็ให้เพิ่นแปดเลยนั่นแหล้ว
มันหน่วยใหญ่เนาะ
อ่า
โอ้ยตัวละเน่าหมดละ
ไปพี่น้องพร้อมแล้วบัดที่นี่ทีมงานเฮา
ที่แรกเราว่าห้าสิบ
โอ้มันต้องในน้อมกับแพงขึ้น
อืม
ที่แรกเราว่าห้าสิบบาทนี่ก็เลยสั่ง
ก่อน
เอาขึ้นไปนั่ง
อืม
สั่งมันเลยบ่พอห้าสิบ
ก่อนครับไปเอาของขึ้นอีก
มามาเถอะน้อม
ไปกูนั่งขึ้นไปนั่งก่อน
เป็นเอามา
ขึ้นไปนั่งแล้วจังส่งของขึ้นน้ำก้น
อันนี้เอามาแต่ไสบ้าน
โอ้ยเนี่ยเขามานั่งเขาเที่ยวมาขนเอาเหล็กอยู่
บ่ บ่เป็น บ่เป็นแต่เอาเมียนำบ่เฮา
อืม มันขาบ่ดีแล้วดิเจ
มานั่งอยู่นี่เขามาขนเหล็กสามเที่ยวล่ะ
เมื่อย นั่งกับพื้นเลยพี่น้องปวดขา
ปิดได้ เอาปิดปิดบานปิดล่องเบิ่งกันน่ะ
ซุ่มที่เหลือนี่ ถือแม่นบ่
เอาเด้อ เอาผู้ใดซื้อตักแตน
ปิดได้บ่
เออเอาเอาพวก
เอากันนี่แหละว่าซื้อน้ำกันเนี่ยตั้งแต่
เอาพวกซุ่มนี่ขึ้นปูยกที่เหม็นข้าว
ซอย
บ่ ปูก็ต้องเอาขึ้น
ไปบ้านพี่น้องกลับแล้ว
เออ
เด้อพี่น้องเด้อบัดเด้อ
มาที่หนึ่งเดี๋ยวของซุ่มเนี่ยเดี๋ยว
มา ไปบายบาย
บ่เดี๋ยวเดี๋ยวน้ำของซุ่มนี่ยันลงหลัง
ไปแล้วพี่น้อง อืมมือบ่ว่างเลย ได้เต็มตีนเต็มมือพี่น้อง
ยันได้ยันเลยยันเขาก็นั่งก็ได้
ได้มาบัวมาอีกว่ามันมันฟักใหญ่ฟักเต็ม
เออ มัดเท่าไหร่
มาได้ยี่สิบ
บ่กันนั่งสามยันของลง
มันบ่คือของอีตองอีตอง